สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็มาอยู่ในเกม Honkai Star Rail กันอย่างเช่นเคยนะครับ หลังจากที่ช่องผมเนี่ยไม่ได้อัปเดตข่าวสารมาหลายวันนะครับ ในที่สุดข่าวใหม่ๆเนี่ยมันก็ออกมาแล้วครับ ที่สำคัญต้องบอกว่าออกมาทีเนี่ยมาแบบเยอะมากโดยเพื่อนๆ แล้วประเด็นคือข่าวช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันมีทั้งจริงแล้วก็ไม่จริงด้วยนะ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาคลิปในวันนี้นะครับ ผมก็ต้องบอกเพื่อนๆก่อนเหมือนเช่นเคย ว่าข้อมูลทั้งหมดนี้เป็นข้อมูลที่ผมเก็บรวบรวมมาเท่านั้น ซึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นจริง หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆอย่าเชื่อทั้งหมดนะ และอย่างยิ่งโดยเฉพาะคลิปนี้นะ ผมว่ามันมีหลายอย่างเนี่ยที่ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงครับ คือต้องบอกว่าข้อมูลที่ผมเอามาเนี่ยบางอันเนี่ยมันก็มาจากซอสของสองที่ แล้วมันก็มีตรงกัน ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันก็น่าเชื่อถือค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าบางอันมันก็มาจากเจ้าเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อความสบายใจนะครับ พยายามฟังเอาสนุกก็พอนะ และถ้าหากเข้าใจตรงกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อหาของคลิปในวันนี้กันเลยครับ ก็ในส่วนของคลิปวันนี้เนี่ย เอาจริงๆผมเนี่ยคือไม่รู้จะเรียงยังไงเลย คือมันเยอะมากเพื่อนๆ อ๋อใช่แล้วก็ข่าวของวันนี้เนี่ยมันจะเป็นแนวแบบโน้ตตัวละครนะ เหมือนจะมีการพูดถึงตัวละครหลายๆตัวนะครับ หลายๆตัวที่ว่าเนี่ยคือเยอะมากเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นน้องข้าวนะครับพยาซีนไซเฟอร์นะครับ ไปนอน รวมไปถึงตัวละครเฟส และข้อมูลในบางส่วนเนี่ยอาจจะมีพูดถึงตัวละครที่จะมาในอนาคตนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่ไม่อยากโดน spoil นะครับ เกี่ยวกับพวกตัวละครต่างๆ ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆก็ปิดได้เลยนะ แต่ถ้าใครที่พร้อมจะฟังเนี่ยก็มาฟังกันได้นะครับ อ๋อใช่ แต่สำหรับในส่วนของเนื้อเรื่องตัวละครเนี่ยผมจะไม่พูดถึงเนื้อเรื่องที่มันจะเป็นนะ แต่ในคลิปนี้เนี่ยมันจะมีพูดถึงว่าตัวละครนี้อาจจะมาใน world นี้อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็สำหรับใครที่ยังไม่ปิดคลิปนะ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะพร้อมฟังแล้วนะครับ ว่าข้อมูลวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งผมมาลอง list ดูนะ ข้อมูลวันนี้เนี่ยมีถึง สิบห้า ข้อเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็มาเข้าเนื้อหาเลย คลิปมันจะได้ไม่นานเกินไปด้วยนะครับ ข้อมูลแรกครับ น้องมีนาเนี่ยตัวน้องน่าจะเป็นตัวละครผ่านความทรงจำนะครับ ที่สำคัญตอนนี้เนี่ยธาตุออกมาแล้วเพื่อนๆ เหมือนจะเป็นจินตภาพครับ จากข้อมูลนี้นะครับเขาบอกว่าตัวน้องเนี่ยจะเป็น ดี พี เอส หลักด้วยครับ ที่สำคัญเป็นตัวละครที่ทีมงานเนี่ยค่อนข้างคาดหวังที่จะมียอดขายสูงนะครับสำหรับข้อมูลของน้องมีนาร่างใหม่เนี่ยในส่วนของธาตุจินตภาพเนี่ยผมว่ามีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันเพื่อนๆ เพราะถึงแม้ว่าตัวน้องเนี่ยธาตุหลักมันจะเป็นน้ำแข็งใช่ป่ะ แต่อีกหนึ่งตัวละครที่เป็นผ่านความทรงจำเหมือนกัน แล้วอาจจะมาก่อนน้อง มีนาเนี่ยเหมือนจะเป็นไซเลเน่เพื่อนๆแล้วประเด็นคือไซเลเน่เนี่ยน่าจะเป็นธาตุน้ำแข็งเพราะฉะนั้นผมว่าทีมงานเนี่ยเขาไม่น่าปล่อยตัวละครที่เป็นผ่านความทรงจำแล้วก็ธาตุเหมือนกันเนี่ยออกมาใน patch ใกล้ๆหรือว่าติดๆกันนะครับและถ้าตัวน้องมาจริงก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์เลยนะเพราะตัวละครชินภาพห้าดาวทุกตัวนะครับปัจจุบันมีแต่ตัวผู้นะแล้วก็ต่อมาข้อที่สองครับใครที่จะเปิดน้องข้าวนะครับผมว่าข้อมูลนี้เนี่ยอาจจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆในการวางแผนเปิดตัวละครได้นะเพราะข้อมูลนี้เอาจริงต้องบอกว่ามันเหมือนเคยมีออกมารอบหนึ่งแล้วเพื่อนๆแต่รอบนี้เขาพิมพ์มาอีกทีนะครับโดยเขาบอกว่าตัวละครที่ทีมงานตั้งใจทำมาเพื่อให้อยู่ทีมน้องข้าวนะครับหลังจากตู้น้องข้าวออกเนี่ยเหมือนจะมีเพียงแค่น้องไฮยาซีนเท่านั้นครับ และในส่วนของตัวละคร sup best in slot ของน้องข้าวนะครับก็น่าจะเป็นทริปบี้ครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากเล่นทีมน้องข้าวแบบ full team นะครับตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆก็เตรียมวางแผนกันให้ดีนะเพราะว่าต้องบอกว่าทั้งสามตัวเนี่ยมันมาติดกันเลยนะครับทริปบี้ สามจุดหนึ่ง น้องข้าว สามจุดสอง แล้วก็ไฮยาซีนเนี่ย สามจุดสาม นะครับแล้วก็ต่อมาในส่วนข้อที่สามนะครับในส่วนของน้องไฮยาซีนเนี่ยความสามารถของน้องนะครับเราน่าจะได้เห็นเต็มๆเนี่ยก็คืออาทิตย์หน้านะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเพื่อนๆมันมีโน้ตมาครับเขาบอกว่าตัวน้องเนี่ยทีมงานเขาดีไซน์มาเพื่อน้องข้าวโดยเฉพาะนะครับอันนี้ก็ตรงกับข้อมูลข้างบนก่อนหน้านะส่วนใครที่เล่นพี่มาเด้แล้วตั้งใจจะเปิดน้องไฮยาซีนเนี่ยตรงนี้ก็ต้องบอกว่าตัวน้องเนี่ยมันก็ยังสามารถเอามา buff เอามา support พี่มาเด้ได้นะครับแต่ก็อาจจะไม่ใช่ best in slot ถึงขนาดมา sup น้องข้าวนะ แล้วก็ต่อมาในข้อที่สี่ครับสำหรับ patch เวอร์ชัน สามจุดห้า นะครับทีมงานเขาบอกว่าเหมือนเขาจะไม่คาดหวังยอดการขายมากครับเหมือนทีมงานเขาตั้งใจจะเป็นเวอร์ชันที่ออกมาเพื่อเติมนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมแปลมาจากอังกฤษนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเติมที่ว่าเนี่ยมันคือเติมอะไรนะครับก็ใครที่คิดออกนะครับยังไงก็ลองเขียนคอมเมนต์เข้ามาแชร์เข้ามาบอกกันหน่อยนะแล้วก็ต่อมาข้อที่ห้าครับก็มาถึงตัวละครอย่างไซเฟอร์หรือว่าน้องแมวแล้วนะครับสำหรับตัวละครไซเฟอร์เนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นตัวละครตำแหน่ง sup carry นะครับไม่ใช่ carry หลักนะดีไซน์มาเพื่อเสริมแกร่งให้สองตัวละครครับหนึ่งนายพลจิ้งจอกนะครับกับสองอาเชอรอนหรือว่าโยมีครับเพราะฉะนั้นใครที่เป็น main ของสองตัวละครนี้นะครับตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆก็ลองเตรียมตัวเผื่อไว้หน่อยแล้วกันถ้าอยากจะได้ตัวละครมา sup ให้ตัวละครสองตัวนี้เนี่ยมันเก่งขึ้นนะครับแต่ตรงนี้ผมบอกไว้ก่อนนะมันยังไม่ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่ามันจะเข้ากับนายพลจิ้งจอกกับอาเชอรอนแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่จากข้อมูลวันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นอย่างนั้นนะครับและที่สำคัญครับใครที่เป็น main น้องแมวอันนี้เนี่ยก็น่าเก็บไปคิดเหมือนกันอาจจะไม่มีตัวละครอื่นนะครับที่ทำมาเพื่อให้อยู่กับทีมน้องแมวหลังจากที่น้องแมวเนี่ยออกมาให้สุ่มนะพูดง่ายๆก็คือเหมือนทีมงานเขาตั้งใจเอามาเสริมทีมจิ้งจอกแล้วก็อาเชอรอนเป็นหลักนะแต่ตรงนี้เนี่ยก็ไม่แน่เพื่อนๆเพราะเหมือนมีบางคนนะครับคือผมก็แบบไปดูมาหลายๆเจ้าหลายๆที่ใช่ป่ะเขาก็แบบวิเคราะห์คาดเดากันบอกประมาณว่าน้องแมวเนี่ยไม่แน่ตัวละครในอนาคตจาก Honkai Star Rail เนี่ยอาจจะไม่มีตัวละครมา support นะครับน้องแมวเนี่ยมันอาจจะเป็นตัว sup ของโคลาโบเฟสก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับดังนั้นใครที่เป็น main น้องแมวนะครับก็ เกาะ channel ผมผมไม่ดีนะ เดี๋ยวผมจะมีอัปเดตมาให้เพื่อนๆเรื่อยๆแน่นอนนะครับ ต่อมาข้อที่ เจ็ด ครับสำหรับข้อที่ เจ็ด เนี่ยก็จะเป็นข้อมูลของพี่ไปนอนนะครับ รอบนี้เนี่ยมีพูดถึงเยอะเลย อย่างแรกครับเขาบอกว่าพี่ไปนอนไม่ work กับน้องทริปบี้นะครับ หรือพูดง่ายๆก็คือน้องทริปบี้เนี่ยมาจัดทีมเล่นด้วยได้ แต่มันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพื่อนๆ ส่วนตัวละครที่สามารถไปได้กับพี่ไปนอนนะครับ ก็จะเป็นตัวละคร sup ที่มีความสามารถ support เป้าเดี่ยวนะครับ ตรงกับที่พูดก่อนหน้านี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโบรเนียสปาร์เกิลนะครับ รวมไปถึงพี่ซันเดย์เนี่ยสามารถเอามาเล่นกับพี่ไปนอนได้นะ ที่สำคัญเหมือนว่าท่าไม้ตายของลูกพี่ไปนอนเนี่ยมันจะเป็นการเก็บ stack buff จากเพื่อนนะครับ แล้วก็ในส่วนของยอดขายที่คาดหวังสำหรับพี่ไปนอนนะครับ ล่าสุดเนี่ยเหมือนทีมงานเขาจะตั้งไว้น้อยกว่าน้องข้าวประมาณหนึ่งเลเวลนะ ก็สำหรับข้อมูลของไปนอนนะครับ มีเพียงเท่านี้นะ แล้วก็ต่อมาข้อที่ แปด ครับ ในส่วนของเวอร์ชัน สามจุดแปด นะครับ เหมือนว่าล่าสุดนะครับ จะมีการเพิ่มองค์ประกอบของเนื้อเรื่องสำหรับตัวละคร firefly นะครับ และในส่วนของเนื้อเรื่อง สี่จุดศูนย์ อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับ Stellaron Hunter นอกจากนี้ตัวละครที่จะมาใน สามจุดแปด นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยพูดไปแล้วรอบนึงนะ ก็คือดาเลียนะครับ วันนี้เนี่ยก็มีพูดถึงอีกแล้วเพื่อนๆ คือต้องบอกว่าในพวกข้อมูลไฟล์อะเวลาที่เขาใช้แทนตัวละครเนี่ยทีมงานเขาจะใช้ชื่อแปลกๆนะครับ แล้วชื่อที่เขาใช้เนี่ยเหมือนคนเนี่ยเขาแกะมาได้เพิ่มครับ คือผมแปลตรงตัวภาษาอังกฤษมานะ เพราะว่าคำนี้เนี่ยผมไม่รู้เหมือนกัน เขาบอกว่าเครื่องเผาศพครับ อาจจะเป็นโค้ดที่ใช้แทนตัวละครของดาเลียนะครับ ใครที่รออาเจอยู่ก็บริหารเพชรบริหารตั๋วกันให้ดีนะ เพราะเจเนี่ยอาจจะมาในเวอร์ชัน สามจุดแปด นะครับ แล้วก็ไม่แน่อาจจะเป็นตัวละครที่ใช้เอามาเสริมแกร่งทีม firefly ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับ แล้วก็ต่อมาครับสำหรับข้อที่ เก้า นะครับ อันนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่คนเล่นเกม Honkai นะครับรอกันมานานมาก Honkai แบบ Honkai เก่านะ นั่นก็คือยาเอะซากุระครับ โดยล่าสุดนะครับมี confirm มาว่าตัวละครยาเอะซากุระเนี่ยจะเป็นตัวละครจากเอโดสตาร์ครับ แล้วก็ต่อมาในข้อที่ สิบ นะครับสำหรับเวอร์ชัน สามจุดสี่ จะมี เอ็น พี ซี ตัวใหม่ครับ โดยตัวนั้นเนี่ยก็คือไซเลเน่ครับ และ role ของไซเลเน่ล่าสุดนะครับเหมือนว่าน้องเนี่ยจะเป็นตัวละคร support ครับ ต่อมาข้อ สิบเอ็ด นะครับ ก็จะเป็นข้อมูลในส่วนของเซรีดานะครับสำหรับเซรีดาเนี่ยล่าสุดจากที่ผมได้มานะครับเขาบอกว่าตัวละครตัวนี้เหมือนจะเป็นตัวละคร support ทั่วไป ไม่ได้ทำมาเพื่อเป็นตัวละคร Best in Slot ให้กับตัวละครไหนเป็นพิเศษนะครับ โดยข้อมูลก่อนหน้านี้เหมือนคนเนี่ยเขาวิเคราะห์คุยกันนะครับ บอกว่าเซรีดาเนี่ยอาจจะเป็นตัวละคร Best in Slot ของลูกพี่ไปนอนนะครับ แต่ล่าสุดเนี่ยเหมือนจะไม่ใช่เพื่อนๆเหมือนจะเป็นตัว sup ที่สามารถเอาไปใช้ได้กับทุกปาร์ตี้นะ แล้วก็ต่อมาในข้อ สิบสอง ครับสำหรับข้อนี้จะเป็นโน้ตของพี่ซันเดย์นะ โดยโน้ตอันนี้เนี่ยมีโอกาสไม่จริงสูงพอสมควรเหมือนกันสำหรับข้อมูลที่ว่าเนี่ยก็คือเหมือนตัวละครช่วงหลังมันไม่มีตัวละครไหนเลยนะครับที่จะทำให้ลูกพี่ซันเดย์ของเราเนี่ยสามารถแสดงประสิทธิภาพได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็มีสาเหตุอยู่ครับสำหรับสาเหตุที่ว่าเนี่ยก็คือตอนแรกตอนที่ซันเดย์ออกมานะครับเหมือนทีมงานเนี่ยเขาตั้งใจ ทีมงานเขาตั้งใจให้ซันเดย์เนี่ยเป็น Best in Slot ของตัวละคร JingYuan เพื่อนๆ และตรงนี้เนี่ยมันก็มีเหตุผลของมันครับ เพราะถ้าเขาตั้งใจทำให้ตัวละครยุคใหม่เนี่ยใช้ซันเดย์เป็น Best in Slot นะครับ มันอาจจะทำให้ตัวละครตัวใหม่ที่มา มันแข็งแกร่งเกินไปนะครับ เลยเป็นสาเหตุให้ทีมงานเนี่ยเขาต้องหลีกเลี่ยงนะทำให้ตัวละครหลาย ๆ ตัวเนี่ยไม่สามารถใช้ความสามารถของพี่ซันเดย์ได้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ข้อมูลตรงนี้เนี่ยมันก็มีคนโต้แย้งเพื่อนๆ โดยข้อโต้แย้งที่ว่าก็คืออีกหนึ่งตัวละครนะครับที่สามารถใช้ประสิทธิภาพของซันเดย์ได้ครบได้ full เหมือนกัน มันมีอยู่ครับนอกเหนือจาก JingYuan นั่นก็คือเจอาเกลียนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยหลายคนเลยโต้แย้งเยอะมากนะครับ แล้วก็ต่อมาข้อ สิบสาม นะครับ ในช่วงระยะเวลาแถวๆนี้นะครับ อันใกล้หรืออาจจะไกลสักนิดนึง อาจจะยังไม่มีตัวละครแนวโลลิหรือว่าแนวเด็กน้อยอีกนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นสายนี้เนี่ยก็อาจจะต้องรอนานหน่อยนะ แล้วก็ สิบสี่ ครับ ในเวอร์ชัน สามจุดสี่ นะครับ เหมือนว่าจะเป็นเวอร์ชันที่มีการเพิ่มตัวละครเก่าในร้านค้า ห้า ดาวเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่ถูกใจเจรวนเหมยแล้วก็ luocha นะครับ เพื่อนๆอาจจะต้องเก็บหินรออีก สอง แผ่นนะ แล้วก็ไปรอลุ้นตอนเวอร์ชัน สามจุดสี่ นะครับ ว่าทีมงานเนี่ยเขาจะเพิ่มตัวละครใหม่ตัวไหนบ้างลงมาอยู่ใน line up นะครับ อ๋อใช่แล้วก็ที่สำคัญเวอร์ สามจุดสี่ เนี่ยมันจะเป็นเวอร์ชั่นที่ทีมงานเนี่ยเขา buff ตัวละครเก่าด้วยนะ เพราะฉะนั้นไม่แน่ตัวละครที่จะมาอยู่ในร้านค้าเนี่ยอาจจะเป็นพวกตัวละครที่ได้รับ buff ก็มีโอกาสเป็นไปได้ครับ แล้วก็มาถึงข้อสุดท้ายข้อ สิบห้า นะครับสำหรับตัวละครเซเบอร์ครับ ล่าสุดเนี่ยมีหลุดออกมาแล้วเพื่อนๆ เหมือนว่าจะเป็นตัวละครธาตุลมผ่าทำลายล้างนะครับ ลูกพี่ blade เนี่ยที่เป็นทำลายล้างธาตุลม พี่แกก็จะได้ buff ในเวอร์ชัน สามจุดสี่ นะครับ แล้วโคลาโบเนี่ยก็น่าจะมา สามจุดสี่ นะ เพราะฉะนั้นไม่แน่นะครับไอ้เวอร์ สามจุดสี่ นี้เนี่ยมันอาจจะเป็นเวอร์ที่ชนกันของตัวละครธาตุลมผ่าทำลายล้างถึง สอง ตัวนะครับ โอเคครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นข้อมูลที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะ อ๋อใช่แล้วก็สุดท้ายครับ อันนี้ข้อมูลสุดท้าย ในท่อนที่ผมพูดถึงยอดขายตัวละครที่คาดหวังนะครับ ที่อยู่ในคลิปนี้นะครับ ผมก็ไปเจอคนขุดข้อมูลคนหนึ่งเขาออกมาบอกว่าไอ้ข้อมูลยอดขายตัวละครที่คาดหวังของทีมงานเนี่ย ถ้าพูดตรงๆ มันเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องสนใจมากนะ เพราะข้อมูลในส่วนนี้เนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาครับ แต่สิ่งที่ผู้เล่นอย่างเราๆเนี่ยควรจะสนใจมากจริงๆ ก็คือเวลาที่ตัวเกมเขาถามคำถามแล้วมี choice ให้เราเลือกนะครับ ตรงนั้นเนี่ยสำคัญเพื่อนๆ เพราะข้อมูลต่างๆที่เราตอบไปนะ มันอาจจะส่งผลต่อเนื้อเรื่อง หรือว่ากิจกรรมต่างๆนะครับ ที่จะมาในอนาคตได้นะ ก็ถ้าให้ยกตัวอย่างนะครับคำถามที่มีตัวเลือกให้เลือกเนี่ยคืออะไรนะครับ อย่างเช่นตอนที่เราจบดาวนะครับ แล้วเขาถามว่าเราเนี่ยอยากจะไปดาวไหนต่อนะครับ รู้สึกว่าการกำหนดดาวของทีมงานเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการตอบของผู้เล่นด้วยนะ คือถ้าผู้เล่นตอบดาวไหนเยอะ เนื้อเรื่องเนี่ยมันก็จะไปที่ดาวนั้นนะครับ กับอีกอย่างหนึ่งล่าสุดเนี่ยก็น่าจะเป็น choice ตัวเลือกนะครับ ตอนที่เราอยู่ในรถไฟแล้วทีมงานเนี่ยเขาให้เราเลือกนะ ระหว่าง สอง ตัวละคร firefly หรือว่า kafka นะครับ เพราะฉะนั้นต่อจากนี้นะครับ ถ้าเป็นไปได้ เวลาที่มันมีคำถามแบบนี้เพื่อนๆไม่ควรตอบสุ่มๆนะ ควรตอบข้อที่เราอยากจะให้เกิด หรือว่าเราอยากจะให้เป็นจะดีที่สุดครับอ่ะโอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็น่าจะจบจริงๆแล้ว <laughs> สำหรับคลิปนี้นะ ก็ขอย้ำอีกทีนะสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆอย่าเชื่อทั้งหมด อย่าเชื่อ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฟังเอาสนุกก็พอนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับ มีความคิดเห็นยังไงบ้าง กับตัวละครต่างๆที่ผมพูดในคลิปนี้นะครับ ยังไงก็ลองเขียนคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ฟังมาจนจบมากนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย
眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩むのはもうやめた。さざ波の音に癒されてく。奇跡を運ぶ風の音、時を閉じ込めて。